สวัสดีครับ เอฟ ซี ตุ๊กตุ๊ก Channel นะครับ วันนี้พามาทานข้าวกับเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ วันนี้จะมีปลาทูนะครับ จะมีโครง โครงฟอสซิลปลาทูแล้วก็เนื้อปลาทูนิดหน่อยนะครับ <coughs> และจะมีข้าวเหนียวนะฮะนี่ข้าวเหนียว รวมด้วยผักนะครับ ผักชีกับผักมะเขือนะครับ นี่ผักมะเขือนะครับ แซ่บๆนะครับขาดไม่ได้ครับนี่ครับ น้ำพริกปลาทูอ่า พระพระเอกในในในเรื่องนี้นะฮะโอ้โห ก็จะมาทานข้าวด้วยกันนะครับแซ่บๆเลยนะฮะ มาแล้วเชิญทานกันเลยนะครับเดี๋ยว หามะเขือก่อนมะเขือถูกใจตัวไหนดูกรอบๆเนี่ยนะเขียวๆนะฮะ อืมแล้วก็น้ำพริกเนาะ อันนี้คือพริกปลาทูนะครับ นี่นะฮะเราจะไม่ใส่น้ำนะ อ่าอันนี้เป็นปลาทูแห้งเนาะ นี่มาลองกินดูเลยครับ อืม อืมอร่อยหอม อืม ข้าวร้อนๆด้วยครับพี่น้อง ทุกคน ข้าวหุงเสร็จมาเมื่อตะกี้นี่ฮะ กินร้อนๆเลยอร่อยมาก กับน้ำพริกปลาทูนะครับ ก็จะมีปลาทูตัวหนึ่งนะ ไว้กินแก้เผ็ดอืม อืม อืม ลองชิมผักชีดูฮะ อืม นี่นะครับเดี๋ยวลองชิมผักชีให้ดู อือหือกลิ่นหอมครับพี่น้องทุกคน อร่อยมากเลย สุดยอดครับอยากให้มาชิมด้วยตนเองว่ารสชาติมันอร่อยจริงไหมอืมประมาณนี้ อืมดูดิผักชีก็สดๆเลยครับ อืม เขาสวนมาแป๊บเดียวนะครับดูดิ อืมอร่อยมาก ปลาทูก็จะอยู่ฝั่งนี้นะอันนี้ฟอสซิลนะครับฟอสซิล เอาไว้เคี้ยวเล่นนะครับเคี้ยวมันมันปาก เคี้ยวเล่นก็มันปากดีนะครับเนี่ย แต่ผมจะเน้นเอาเนื้อดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่นะครับนี่จะมี ก้างนิดนึง เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนว่าอร่อยไหม ปลาทูทอดนะอืม ตอนนี้ก็เข่งประมาณ สี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับซื้อมาสองเข่งประมาณนั้น อร่อยมากเลยแล้วก็ได้นี่ด้วยนะ เต็มถ้วยเลย ประมาณหนึ่งครกครับ ตำได้เยอะมาก กินได้หลายมื้อ ประมาณสองมื้อสามมื้อเลยครับ ประหยัดไปในตัวอือ อ่าแซ่บๆอืม โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับตุ๊กตุ๊ก Channel พามาทานข้าว ด้วยกันอร่อยอร่อย อืม โอเคก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตุ๊กตุ๊ก Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ วันนี้พามากิน น้ำพริกปลาทูแซ่บๆ